ครับโอ้แสดงว่าถูก
สี่สี่งวดห้างวดอีกวันหนึ่งบางทีนะ
โอ้ครับ
ถ้าไม่ติดถ้าติดไม่ติดไม่เกินสองงวดถ้าติด เนาะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับคุณพ่อวันนี้ก็แอดมินขออนุญาตโทรสะต่อสายโทรสัมภาษณ์คุณพ่อนะครับผมขอแนวทางของคุณพ่อเนาะ นะครับ
ครับ
ก็เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ทางช่องเนี่ยได้ขอแนวทางของคุณพ่อเนี่ยมาลงให้กับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผม
ครับครับ
ครับของของคุณพ่อนี่เป็นเลขสูตรคำนวณใช่ไหมครับพ่อ
กันมวนครับ
โอ้ครับครับครับอ๋อที่ที่ไปเป็นไงก็คือคุณพ่ออยู่จังหวัดอุดรใช่ไหมครับพ่อ
นอนครับ
อ๋ออยู่อุดรเป็นสูตรคำนวณคุณพ่อนี่เคยออกช่องไหนไหมครับพ่อ
แต่ก่อนเคยแต่ว่ามันไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่เลยเด็กเลิกอะ
อ๋อครับครับครับพ่ออืมทีนี้ก็เลยโทรมาออกทางช่องนะพ่อเนาะ ครับ
ครับ
ถูกถูกบ่อยไหมพ่อเดินดีไหมครับสูตรของพ่อ
สี่ห้างวดติดตั้งงวดหนึ่งแบบนี้ครับ
อ๋อสี่ห้างวด
งวดที่ผ่านมานะอัน งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ได้ นั้นถูกโทษนั่น หกสองเก้า
อ๋อหกสองเก้า
งวดก่อนนั้นได้หกห้าห้าเก้าละหกห้าบนหกห้าเก้าล่าง
อ๋อครับอืมครับครับครับพ่อ อืมแสดงว่าสูตรนี้เดินดีมากเลยใช่ไหมครับพ่อ
คิดไปเรื่อย ได้ก็
อืม
คิดไปเรื่อยนะ
อืมครับครับครับอันนี้คุณพ่อจะให้ทางแอดมินเนี่ยตั้งชื่อคุณพ่อว่าไงดีครับในช่อง
ลีลาวดีนะลองลองลีลาวดีก็ได้
อ๋อน้องลีลาวดี
อืม
อืมครับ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  ทีนี้ของงวดนี้นี่คุณพ่อคำนวณไว้หรือยังครับพ่อ
ได้แล้ว
อืมคำนวณเอาไว้แล้วครับ อ๋อส่วนใหญ่นี่ของคุณพ่อเวลาถูกนี่ถูกสามตัวเลยใช่ไหมครับ
บางทีก็สามตัวก็มีบางทีถูกโต๊ะบางทีไม่สองสองตัวล่างก็มี เวลามันจะจับได้นะ
อืม ครับครับครับอ๋อถ้าสามตัวนี่จะเป็นโต๊ดใช่ไหมครับพ่อ
ส่วนมากมันโต๊ะแต่ส่วนมาก
อืมครับครับ
ลองดูลองไปเรื่อยศึกษากันไปเรื่อย
ครับครับพ่อ
ถ้าเดินก็เดินเดินก็ติดตามไปเรื่อย
ครับครับ
มันธรรมดาไม่มันก็ไม่ถูกไม่ผิดธรรมดาหรอกเนาะ
ครับใช่ครับพ่อมีถูกมีผิดเนาะ
บางคนก็มาถูกก็เงียบไปไม่เป็นไรไปหาตัวเอง
ครับ อืมครับครับพ่อ
ก็ชอบเล่น
อืม
เล่นหวยเล่นตนานแล้วตัวสองยี่สิบเก้าเล่นหวยมา
อืมครับพ่อครับ อืมแต่ว่าก็ถ้าถูกนี่ถูกถูกมากกว่าหลุดใช่ไหมครับพ่อ
คิดว่านี่ ตั้งแต่งวดเห็นไหมงวดที่ออกกัน แปดเจ็ดสองใช่ไหม
ครับ
ที่ผ่านมา
ครับพ่อ
คิดว่าสามสิบงวดติดประมาณห้างวดนะ
โอ้ครับครับ
แปดเจ็ดสองใช่ไหมแปดแปดสองบนนะ
ครับครับพ่อ
ตั้งแต่นั้นมา
ครับ อืมครับ
บางทีมันเข้าบนก็เข้าล่าง
ครับพ่อ อืมครับก็คือว่าจะถูกประมาณสี่ห้างวดถึงจะหลุดงวดหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไปค่อยลองดูไปเรื่อยลองปัจจัยก็ดูไปเรื่อยค่อยดูไป
ครับ ครับครับพ่อ อืมครับสำหรับของคุณพ่อนี่เป็นสูตรคำนวณที่มีเลขวิ่งไหมครับพ่อ
มี
โอ้มีมีครับงวดนี้คุณพ่อคำนวณได้ตัวไหนบ้างครับพ่อ
เอาบนเอาล่างก่อนนะ
เอาบนก่อนก็ได้ครับพ่อ
เอาสามตัวก่อนนะ
ครับพ่อได้ครับสามตัวครับ
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์
อืม
อืมครับ
สามสี่ศูนย์ครับตัว เอา
ครับพ่อ
เอาสองเอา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 กี่เอาธรรมดากี่คู่เนี่ย
เอากี่คู่คุณพ่อคำนวณได้กี่ตัวครับของงวดนี้
ธรรมดามันก็บนสองบนธรรมดามันบนบนสามล่างสามเออบนสามล่างสามธรรมดาเอาไหม
อืมครับครับเอาบนสามล่างสามเหมือนที่พ่อคำนวณได้ก็ได้ครับ
อืม
ครับครับ
ค่อยถึงไม่ได้วันในวันไหนใกล้ๆงวดวันไหนใกล้ๆออกใกล้ค่อยบอกใหม่ก็ได้
อืมครับครับก็จะมีโค้งสุดท้ายมีโค้งสุดท้ายอีกใช่ไหมครับพ่อ
ก็เดี๋ยวก็ได้นะ มีถ้า จะโทรมาโทรมาไม่เป็นไรก็ใกล้ๆออกนะ
อืมครับ
ได้ไหม
ครับครับพ่อได้ครับ
บางทีก็เอาบางทีก็สุดท้ายเอาชุดเดียวก็ก็มีนะ
อ๋อบางทีสุดท้ายก็ย้ำเป็นตัวเดิมอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
จะเดิมไม่ไม่ไม่เปลี่ยน
ครับ ครับครับพ่อ อืมครับ มีสามสี่
วิ่งเอาตัวเดียวสองคนวิ่งเอาตัวเดียวสองตัวธรรมดา
วิ่งเอาตัวเดียวก็ได้ครับพ่อ
อืม
ครับ มีตัวไหนบ้างครับพ่อสามสี่ศูนย์แล้วก็อะไรต่อครับ
เอา เอาเอาสาม เดี๋ยวเดี๋ยว สามแปดหก
สามแปดหก
อืม บนวิ่งสามนะ
ครับบนวิ่งสาม
ที่ว่าสามมาหลังร้อยนะ
ครับโอ้สามหลักร้อยใช่ไหมพ่อ
เอาล่างล่าง
ครับพ่อ
ล่างมีล่างมีสามคู่นะล่างนะ
ครับพ่อได้ครับ
ได้ไหม
ได้ได้ครับพ่อ
อืม สี่สาม
สี่สาม
ห้าสาม
ครับ
หนึ่งห้า
ครับ
เนี่ย แค่นี้แหละ
หนึ่งหนึ่ง
ถ้ามันถ้าวิ่งถ้า ถ้าวิ่งถ้าวิ่งล่างนี้วิ่งล่างนี้วิ่งล่างนี่ก็
หนึ่ง
ล่างมีสองตัวนี่ล่าง
ครับ
ล่างมีหนึ่งกับสามนะ
อ๋อล่างหนึ่งกับสาม
อืม
อืมครับพ่ออ๋อมี
ได้ไหม
ห้าสามแล้วก็หนึ่งห้าใช่ไหมครับพ่อ
หนึ่งห้า
อ๋อหนึ่งห้า
เพราะมันมีสองตัวนะเพราะว่าคำถ้าสามมาก็สี่สามห้าสามได้ไหม
ครับพ่อ
ถ้าสี่สามห้าสามไม่มาก็หนึ่งห้าตัวเดียวเลย
โอ้ครับครับพ่อ
มีสองอย่างมีสองอย่างมีสองอย่าง
ครับครับพ่อ
ถ้าไม่เดินออกสี่สามห้าสามถ้าเดินออกหนึ่งห้าเลยนะล่างนะ
อ๋อครับ อืมครับ ขออนุญาตถามที่มาที่ไปสูตรคำนวณหน่อยครับพ่อ อืมคุณพ่อเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเองหรือว่าเรียนมาจากอาจารย์อีกทีครับ
ไม่เรียนจากใครเลยคิดเราเองคิดไปเรื่อย
อ๋อครับครับ
คิดมาตั้งนานแล้วตั้งสองยี่สิบเก้านะคิดมานะคิดไปเรื่อย
อ๋อครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เลยเราบอกเขามาตั้งแต่สามสิบงวดเลยนะ
โอ้สาม
ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีอะไร
อืม ครับครับพ่อ
ก็เลย
อ๋อ
ค่อยหาไปบ้างก็ค่อยค่อย ศึกษาไปเรื่อยนะถ้าดีก็ดีก็ทำทำไปต่อไม่ดีก็แล้วไป
อื
<laughs> ใช่ไหม
มครับครับครับพ่อ อืมครับ
ธรรมดาก็มีถูกผิดธรรมดาแหละค่อยเป็นไป
ครับ ใช่ครับพ่อ อืม
ถ้ามันเดินถ้ามันถ้ามันเดินออกหนึ่งห้านะล่าง ถ้าไม่เดินออกสี่สามห้าสาม
อ๋อครับครับพ่อ อืมก็คือว่าถ้า ไม่มาหนึ่งห้านี่สี่สามห้าสามมีเปอร์เซ็นต์มาสูงใช่ไหมครับ
สี่สามห้าสามเพราะมันเพราะมันหนึ่งกับสามมาเป็นหนึ่งเนาะ
อืมครับครับ
หนึ่งกับสามมาเป็นหนึ่งถ้าสามสามไม่มาก็หนึ่งมาเป็นสิบห้าเลย
ครับครับ อืมส่วนใหญ่นี้มันออก
ได้ไหม
ครับ
อะไรนะ
ส่วนใหญ่นี้มันออกบนหรือว่าออกล่างมากกว่ากันครับพ่อ
โอ้
ครับ
ส่วนมากมันส่วนมากล่างหลายหลายเยอะกว่านะ
อืมครับครับ แล้วคุณพ่อนี่ถ้าเกิดคุณพ่อให้ล่างนี่เคยไปออกบนไหมครับ
ไม่ไม่ออกล่างออกล่างเลย
อืมครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับบนเลยนะ
โอ้ล่างก็ล่างบนก็บนอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
อืม เพราะมันชอบล่างเพราะว่ามันมีสีมันมีล่างมันมีสี่กับมันสี่กับห้ามาถึงมาหนึ่งตัวใช่ไหมล่ะ
อืม ครับพ่อ
สามจากร้อยถ้า
อืม
ถ้ามันเด็กไม่ไม่มาเทียบถ้ามันเดินไปถ้าหนึ่งกับสามกับสามไม่อยู่มันมาหนึ่งห้าเลยล่าง
อ๋อ
ธรรมดามันนะ
ครับครับพ่อ
ถ้าใครชอบตัวไหนเรียกเอาเลย
อืม ครับครับพ่อ
ตามสบายเลยนะ
ครับครับพ่อ อื อืมเด่นเด่นล่างมีหนึ่งกับสามใช่ไหมครับพ่อ
หนึ่งหนึ่งกับสาม
อืมหนึ่งหนึ่งกับสามอ๋อครับครับวิ่ง
วิ่งนะ วิ่งหนึ่งกับสาม
ครับ
เมื่อกี้มันขึ้นบนเมื่อกี้นี่มันมาเกี่ยวกับสี่
ครับพ่อ
แต่ว่าเกี่ยวสี่เกี่ยวสี่มันขึ้นบน
อืมครับครับ
ล่างเป็นล่างชื่อซื้อสี่สองห้าสอง
ครับ
บนชื่อศูนย์สี่หกออกศูนย์สี่สี่ผิดแต้มหนึ่ง
อืมครับโอ้เสียดายนะพ่อเนาะ
แต่ว่า บอกกันคนอุบลนี่นะคนนแล้วอะไรนะ แล้วความพนมอยู่
อ๋อ
บอกเขาสี่สองห้าสองกับสามสองเขาถูกวะ
อ๋อครับครับอ๋อ
แต่เราไม่ถูกเราซื้อสี่สองห้าสองชอบตัวเดียว
ครับครับอ๋อแต่ว่าบอกเขาถูกอยู่ใช่ไหมพ่อ
ถูกอยู่เขาให้ห้าร้อยว่าเขาถูก
อ๋อ อ๋อครับครับพ่อเนาะ อืมครับพ่อ
ค่อยศึกษาไปเรื่อยไม่เป็นไรทำถ้าดีก็ทำต่อไม่ดีไม่เป็นไรก็จะปล่อยให้
ครับ
พี่น้องมีเงินทุกคนนะ
อ๋อครับ
ไม่ไม่ แต่บ้านนี่บอกทุกบ้าน
อ๋อครับ
ถ้าไปขายขายผักขายอะไรนะ
ครับพ่อ
ไปถามบอกหมดทุกคนเลย
อ๋อแสดงว่าแถวบ้านนี่ถูกกับพ่อเยอะเลยใช่ไหมพ่อ
แถวนี้คนรู้แถวนี้คนรู้จักหมด
อืมแถวนี้รู้จักหมด
สามสี่ตัวนะ
อืมครับแสดงว่าบอกว่าเลขออกมาจากพ่อนี่รู้จักหมดเลยใช่ไหมครับพ่อ
โอ้ยตอนนี้คนอยากทั่วประเทศแล้วทั่วโลก
อืมครับครับรู้จักทั่วประเทศเลยเนาะพ่อ
อย่าว่าไม่ว่าเดี๋ยว บางทีก็จับได้ธรรมดาบางทีก็จับผิดธรรมดาเลยธรรมดาเนาะ
ครับครับใช่ครับพ่อ
มีถูกมีผิดธรรมดาแหละคอยศึกษาไปวันไหน
ใช่ครับ
วันไหนจริงจังก็บอกได้ เมื่อก่อนนี่ซื้อตัวเดียวนะครับก่อนนะ
ครับ โอ้ครับครับพ่อ
หกสองเก้าตัวเดียวครับเมื่อก่อน
อ๋อครับครับโอ้หกสองเก้าสามตัวแตกเลยใช่ไหมพ่อ
แต่มันถึงต้นเลย
อืมครับโอ้ถือว่าแม่นเนาะพ่อเนาะ ครับเอาเดี๋ยว
งวดนี้นะงวดนี้นะงวดนี้นะนี่นะงวดนี้นะงวดนี้นะถ้ามันถ้ามันอยู่นะสามสี่ศูนย์นะ
ครับ อ๋อครับครับ
สามสี่ศูนย์
สามสี่ศูนย์เนาะพ่อเนาะ
ธรรมดามันมาแบบหกสองเก้านะ
อืมครับครับ ครับ
สามสี่ศูนย์เพราะว่ามันสามหลักร้อยสี่หลักสิบ
ครับ
ศูนย์หลักหน่วยพอดีเอาสามสี่ศูนย์ไหม
ครับครับพ่ออืม
ชอบไหมล่ะชอบก็ตามใจ
ครับครับถ้ายังไงก็
เจทีตามใจ
ครับ แต่ว่าคุณพ่อนี่ไม่มีตัวเน้นใช่ไหมครับพ่อ
ฮะ
เน้นสามสี่ศูนย์แต่สามแปดหกเป็นตัวรองใช่ไหมครับพ่อ
ใช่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 
อืมครับ บนบน
ถ้ามันออกมันออกไปกี้เนี่ยเพราะว่ามันออกไปกี้ครับ ถ้ามันอยู่แบบไปกี้เราสามแปดหก ถ้าออกงวดก่อนนี่หกสองเก้าก็สามสี่ศูนย์นะ
อืม ครับครับครับพ่ออืมสามสี่ศูนย์เน้นบนแล้วล่างเน้นตัวไหนครับพ่อ
ถ้าถ้าใจตัวเองเนี่ยชอบสิบห้า
อืมครับครับสิบห้า
ชอบสิบชอบหนึ่งห้านะตกหนึ่งห้านะ
ครับครับพ่อ
ถ้าเลขเลขถ้าเลขไม่ไปก็ออกสี่สามห้าสามเหมือนเดิม
อืมครับ
ถ้าเลขอย่างนี้ก็หนึ่งห้าหนึ่งห้าล่าง
ครับครับ อืมครับถ้ายังไงเนาะ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภกับคุณพ่ออยากจะร่วมบุญกับคุณพ่อก็ ค่อยว่ากันเนาะพ่อเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้ถูกตามจริงว่าคุณ
อืมครับอ๋อพ่ออยากเอามาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ทางช่องใช่ไหมครับพ่อ
ให้ทุกคนที่ถ้าเขาได้สอบได้สอบมาให้ทุกคนไม่ไม่หวงไม่แพงนะ
อืมครับครับเนาะ
ให้ทุกคน
ครับ
จะชอบซื้อกัน
ครับ
ดูดีก็ซื้อไปถ้าดูดีก็ถูกแล้วนะ
ครับ ครับ อืมเผื่อจะได้มีบุญ
ไม่เคยหวงไม่เคยทุกคนนะ
ครับพ่อ อืมครับเผื่อจะได้มีบุญวาสนาร่วมกันเนาะพ่อเนาะงวดนี้
ครับครับ
ครับครับโอเคครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
นะครับท่านผู้ชมแนวทางของ น้องพ่อน้องลีลาวดีนะครับท่านผู้ชมเป็นสูตรคำนวณนะครับถูกทีเนี่ยสามสี่งวดซ้อนเลยนะครับท่านผู้ชมถือว่าแม่นมากเนาะงวดนั้นก็เก้าหกสองถูกโต๊ดเนาะนะครับส่วนใหญ่ที่จะถูกเป็นสามตัวอย่างเดียวเนาะสองตัวก็ถูกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมงวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าแนวทางของคุณพ่อเนี่ยจะแม่นไหมนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมตามโค้งสุดท้ายของคุณพ่อด้วยนะครับผม เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับตัวเด่นของคุณพ่อเด่นบนสามสี่ศูนย์นะครับผมตัวนี้เนาะสามสี่ศูนย์เน้นล่างหนึ่งห้านะครับผมส่วนเด่นวิ่งบนสามวิ่งล่างเอ๊ะ ครับวิ่งบนสามวิ่งล่างหนึ่งและสามนะครับท่านผู้ชมล่างนี่เด่นไปที่หนึ่งนะครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณที่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ